หนานกวา หนานกวา ฟักทอง ล่าเจียว ล่าเจียว พริก ป๋ายช่าย ป๋ายช่าย ผักกาดขาว หวางกวา หวางกวา แตงกวา หยางชง หยางชง หอมใหญ่ หลัวโป หลัวโป ไชเท้า เซียงช่าย เซียงช่าย ผักชี โหมกู โหมกู เห็ด ช่ายฮวา ช่ายฮวา กะหล่ำดอก ฉินช่าย ฉินช่าย ขึ้นฉ่าย วานโต้ว วานโต้ว ถั่วลันเตา จื่อชู จื่อชู โหระพา 西红柿 西红柿 มะเขือเทศ เปาชินช่าย เปาชินช่าย กะหล่ำปลี หงหลัวโป หงหลัวโป แครอท คงชินช่าย คงชินช่าย ผักบุ้ง โต้หยาช่าย โต้หยาช่าย ถั่วงอก เสี่ยวยี่หมี่ เสี่ยวยี่หมี่ ข้าวโพดอ่อน